สร้างสรรค์ความบันเทิงดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
ได้เลยครับมาป้อน
ยังไงนะ
มันพีทมากินด้วย ที่สุกแล้วนะพี่ปูพี่ปู
อร่อยพี่ปู
เหรอ พี่โคงนี่ไง ไม่รู้สุกยังอ่ะ สุกแล้ว
ถูกแล้วครับ
หนูว่าอืม คนละอันนะ
รักรักรัก
พี่จุ๋มสุกกินไดู้นี่
หน หลง
อ่ะฟังมาเย็นเลยเดี๋ยวค่อยนี่
หนูหัวปักหัวปั๊ม งัวโหไม่ขึ้น หนูลงลายหมด
อร่อย
อร่อยด้วย
อืม
อืมว่าไง
อะไรพี่ปู
อร่อย ถ้าใครหิวมากินด้วยกันได้นะครับ ผมบอก location หน่อย
แล้วสรุปสรุปเขามาบ้านหนูถูก คือต้อนรับเอเลยเนาะ
พี่ปูอยู่กินก่อน
รายการระเบิดครัว หมูยังเหลืออีกเยอะเลยนะ
เท่าเธอมันรู้เราไม่ได้รู้อะไรเลยด้วยซ้ำ
ด้วยเหรอคะ
สั่งก็ไม่ได้สั่งมาถึงแค่ดีใจว่ามีหมูกิน อือ เธอชวนกดอมควันนี่ไม่อยากให้ฉันพูดแหละจริงไม่พูดแหละ
ควันมันไปทางหิน
จริงๆอย่างนี้ล่ะ บุญภาวาสนาส่ง
เดี๋ยวเราล็อกลมไว้
ควันนี่ถ้าเกิดถือว่าเป็นพรนี่พรฉ่ำแล้วนะ กระเด็นใส่ปากเลยไม่พูดแล้ว ฉันว่ามันแปลกอ่ะ จริงเขาคงไม่อยากให้ฉันพูดพี่พีทพูดสิ
อ่า
ไม่งั้นไลฟ์เป็นไลฟ์เงียบนะไลฟ์บ้ายแล้วนะ
ทุกคนดูตอนกินไปด้วยได้ไหม
พี่ปูไปบ้านไหนก็เจอความหวานฟินไม่หยุด ปูบอกจะอ้วก หวานก็เหลือเกินจะอ้วก
จริง
ถึงขนาดต้องบอกว่าโสดเป็นเพื่อนกันอะ
ใช่เหรอ
จริงอันนี้พูดถูกใครเนี่ย ไปบ้านไหนเขาก็หวานกัน
ฮะ แปลในแปลดิ
อะไรอ่ะ
แปลในแปลให้ฟังอีกทีดิ
เขาบอกว่าให้หนูป้อนให้เขาป้อนหนู
เขาไม่ได้พิมพ์
พิมพ์พิมพ์ทุกคนอยากให้ป้อนใช่ไหมครับ
อย่าอยู่เฉยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เราป้อนไม่เป็นเราอะเราไม่ต้องมาไล่มนต์กลับหนู
อ๋อก่อน
หนูจะไม่ตก
ป้อนป้อนเห็นไหมป้อน
หนูไม่ตกเป็นทาสพีทหรอก
แบบโบราณ
มีไหม
ได้เลยครับ
อิ่มละอิ่มจริงจะอ้วกละ
ป้อนไหมคำสุดท้าย
สวัสดีค่ะ
อ้าม
ค่ะค่ะ
ไม่กินแล้ว
ฮะพอดีคำเลยนะ
ใครนะคะ
ร้อน
ใครมาก่อนไป
ไม่ไม่ไม่ถึงใครค่ะพี่
ไม่เป่าไม่อะไรเลย
แล้วหนูดูก็มาทั้งคำ
เออ
เริ่มบางเนาะ
อืม
คนป้อนแบบไม่เคยรักเข้าปากเลยหรอปะ
ประมาณหนึ่งหนึ่งอ่าปกติขั้นต่ำจะประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ
จับมือฉันน่ะดูดิ
เฮ้ย
แปลก
ชิมมั้ง
เดี๋ยวค่อยจับ
ปกติน้องไลฟ์ที่บ้าน
เอาไข่นะ ใส่ขาวนะ
ส่งของ มาปกติอะค่ะ
ได้อยู่
ทางเราไลน์ให้ค่ะ
อ่านี้จะเผ็ดน้อย
อ่าประมาณสาม
ลดน้ำตาลลดโซเดียม
โซเดียมน้อย
โซเดียมน้อยไขมันเยอะ
เดี๋ยว
เป็นหนักไขมัน
เน้นไขมัน
ค่ะ
ลดโซเดียมหมดเลยแต่ไขมันเต็มเลย
ไม่เน้นโซเดียม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปูให้พอดี มัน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 อาจจะเยอะอะค่ะแต่ว่าจะทยอยตอบคืนนี้ทั้งหมดอะค่ะ ได้เลยค่ะพี่ปู ส่งเดี๋ยวส่งให้นะคะ ค่ะ
เราไม่ได้ไปเลือกเองเนาะมันพอมันมาเราสั่งมามันก็จะแบบได้มาทิศอย่างละหน่อยละหน่อยใช่ปะไก่ก็ได้มานิดเดียวอย่างเงี้ย
โอ้ยอะ
เรามีกินวันนี้ก็ดีแล้ว
เราสั่งมา
ของทางออนไลน์เหรอ
อืม
เพิ่งรู้ว่า
สั่งออนไลน์สั่งโลตัส
สั่งโลตัสออนไลน์ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าพี่ปูเป็นผู้จัดการกบด้วย
เลิศอ่ะ
อืม ใช่สิเห็นฉันเป็นที่สองเอ้ย
เป็นด้วยค่ะ
ไม่พูดแล้วเขาไม่ให้ฉันพูดจริงๆฉันเลิกพูดละ
เขาไปแล้วมา
ค่ะ ไหนอะของพี่พีทอันเนี้ยเนื้อเนื้อ
ใช่เหรอ อันนี้ของผมเหรอ
ใช่อันเนี้ยเนื้อหมดเลยค่ะไม่มี
พูดแล้วก็ปูปะ
อุ้ย
ไม่มีมัน
พูดแล้วก็ปูปะไม่พูดละ
ใช่ ไม่มีมันพี่พีทอันนั้นอะ
อยู่นะขอกินก่อนนะ เดี๋ยวจะมาคุยด้วยนะครับ อ่าดูดูพี่จุ๋มลวกหมูก่อน
ค่ะ
อยู่ตรงนั้นแล้วอย่าขยับมันล้ม
อ๋อเหรอ
เรามือบอลไงปล่อยปล่อยปล่อย
อืมพี่จุ๋มผอมสวยมากเลยอ่ะ
จุ่มก็ไม่ยืนข้างพีพีเขาเลย
อืม
แล้วพี่จุ๋มไม่ค่อยได้กินเลยย่างเดียวเลย
เราก็
เออ
หนูย่างมือเดียวก็
มา
พี่จุ๋มน่ารัก
กิน
เออ
ดูแลทุกคน
โชว์ตัวโชว์ตัว
ประชันก็หน่อยเนอะยืนให้มันแบบโชว์หน่อย
มีแต่มีแต่คนถามว่าทำยังไงถึงลดน้ำหนักได้
อืม เคล็ดลับค่ะ
อืม
เคล็ดลับ
เดี๋ยวบอกเร็วๆนี้
ทำอะไรอ่ะ
พี่จุ๋มบอกเร็ว
บอกเร็วๆนี้ อย่าบอกเร็วๆนี้ค่ะทุกคน
เขาสกัดดาวรุ่งเขาเอาแก้วมากันเราครับ
รอติดตาม
ใช่
เร็วๆนี้
เฮ้ย ปิดหมดเลยเหรอ
ชด
ให้หมูกระทะเจ้าดัง ใช่ครับ ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆตอนนั้นอะ